เรามาต่อกับผักติ้วนะเพื่อนค่ะในชอบนะผักติ้วอ่ะอืม มันไปกินกับส้มตำก็อร่อย อืม นี่ แต่ต้นที่ข้างทางนะข้างถนนใหญ่ๆโอ้โหอวบๆนั้น แต่ตรงนี้ก็พอได้เก็บอยู่นี่ ผักติ้ว บางกอมันก็ขึ้นเป็นอ่าเป็นกอเพื่อนๆค่ะแต่ตรงนี้มันขึ้นเป็นต้นเดียวต้นเดียว แต่ว่ายุงเยอะมาก นี่ โอ้ย เราต้องส่องดีๆนี่ นี่ถ้าดูลำต้นมัน นายก็อธิบายไม่ถูกหรอกว่า <laughs> เป็นยังไงแต่แต่ถ้าเห็นกับจริงๆอ่ะมันมันก็แยกได้แยกได้อืม โอ้ยไม่ใช่ <laughs> เด็ดผิด เออนะ มันชอบขึ้นตามข้างทางมาเพื่อนค่ะ นี่ ครั้งก่อนได้เอาไปใส่แกงส้มที่เหลือเหลือจากที่กินส้มตำเนาะก็อร่อยอยู่แกงส้มมันเปรี้ยว นี่จะเป็นพวงดอกมาแล้วเนี่ย อ่อนๆอย่างนี้ตอนเด็ดอยู่สิ แต่ว่าเด็ดหญ้ามาด้วย ลากคลิปยาวหน่อยสิ เก็บผักติ้วยาวๆไปเลยนั่นใช่หมดแล้วเพื่อนๆค่ะ นี่ ดูดิ เอาที่ <laughs> แหลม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 นั่นใช่ อืม โอ้ยยุง มือกับกล้องไม่ประสานกันนะ เนี่ยก้านมันจะชี้ชี้ชี้ดูสิเพื่อน แต่ปีนี้ขึ้นเยอะนะ ปีก่อนนะไม่ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเก็บเยอะ โอ้ยแต่ว่ายุงเยอะโอ้ย ทรมานยุงอะเพื่อนกัน เอาที่ฉีดมาแต่ไม่ได้ฉีด เนี่ยบางทีมันก็ขึ้นเป็นกอแบบนี้เลย บางอันก็ลำใหญ่ บางอันก็ผอม เสียงนกฟังเสียงนกไปนะเพื่อนจ้ะ ฟังเสียงนกกับเสียงยุงแข่งกัน ยุงได้หลักล้านแปด ลากยาวไปเลยครับเพื่อนๆค่ะ ไม่ต้องตัดเนาะ อืม ยุงยุงยุงก็ไม่ใช่อุปสรรคนะเพื่อนนะ เยอะอยู่นะเนี่ย เสียงนก อ๋อถ้าเป็นดอกแล้วมันเหมือนจะแก่แล้วป่ะแม่แต่ก็เก็บนะ โอ้ปวดเอวแต่ว่า อันนี้ก็แก่น่าจะอ่อนอยู่อ่อนอยู่ด้วยดิ นึกว่าแก่ นี่นะตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ใช่ใช่ ลากอีกนิดลากอีกนิดนี่ยาวๆเลยกับผักติ้วฝรั่ง ไหนก็น่าจะพอแล้วครับเพื่อนๆค่ะนี่ ผักติ้ว ผักติ้วยุงยุง